ชาวเน็ตดึงสติ หลังตั๊กแตนชลดาโพสต์รูปล่าสุดเหมือนแซะใครแนะควรปล่อยวาง ยังคงเป็นดราม่าเดือดสะเทือนวงการลูกทุ่ง เมื่อนักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดา โพสต์ฟาดเดือดถึงกระเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่งที่เข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตา ไม่สนว่าเพื่อนจะผิดหรือถูกทำให้หลายคนคาดอาจเป็นนักร้องสาวรุ่นน้อง จ๊ะนงผณีและพิธีกรดังเอม วิทวัส ต่อมาจ๊ะและเอมออกมาตอบโต้และไลฟ์สดแจงทุกประเด็น โดยยืนยันบอกถ้าเกลียดกันต้องไม่พูดกัน ถ้าเจอก็จะไม่ไหว้ จากนั้นตั๊กแตนออกมาไลฟ์สดโต้กลับเดือดและฟาดกลับว่าอีกฝ่ายไม่เคยไหว้อยู่แล้ว เชิญเกลียดตามสบาย ล่าสุดสาวตั๊กแตนโพสต์รูปปลาคาร์ฟที่ว่ายอยู่ในบ่อ เขียนข้อความว่า สวยจัง ทำเอาชาวเน็ตแห่โยงไปต่างๆนานาก่อนจะคอมเมนต์กันอย่างมากมาย โดยส่วนใหญ่แนะให้ปล่อยวางอาทิ พอเถอะเลิกสาดน้ำลายใส่กันเถอะดีกันเถอะวงการเดียวกันรักกันไว้เถอะคนไทยเหมือนกัน หยุดการตอบโต้ดีที่สุด พักผ่อนนอนเยอะๆนะครับ ตื่นเช้ามาไปทำบุญปลงและปล่อยวางนะครับพี่ ยิ่งแซะยิ่งดูแย่คะ ทำไมไม่คุยกันหลังบ้านทำอาชีพเดียวกันไม่คุยกันก่อน โพสต์แขวะเพื่ออะไร วันนี้ทำให้มุมมองที่มองต่อต่อเปลี่ยนไปเลยเป็นต้น